สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ กับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 276 ก็ไปแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริง กับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รอรถค่อนข้างนาน ถึงนานมากด้วยนะครับ เคสนี้รอรถประมาณ 6 เดือนนะครับ กับรุ่น Space Cab 3.0S สีเทาดำ คันนี้ครับ ลูกค้าอยู่แถวอำเภอท่าเรือนะครับ จังหวัด สระบุรี อยู่แถวท่าเรืออยู่แถวจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้ารอรถแล้ววันนั้นผมก็เดินทางไปส่งมอบรถยนต์ถึงที่บ้านลูกค้าเองนะครับ ลูกค้าก็ ให้ผมไปส่ง ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงนะครับ กับโปรที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ เคสนี้ลูกค้า อย่างที่บอกรอรถนานนะครับ ก็เป็น รุ่นที่ นานจริงๆต้องยอมรับจริงๆครับกับสีเทาลัมโบนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปชมรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้นะครับ แล้วก็โปรที่ลูกค้าเลือกก็คือใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้น ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ รับรถจบจริงก็ นำรถไปจอดให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะฮะเดี๋ยวไปชมนะฮะรายละเอียดรถ คันนี้ว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งที่ส่งมอบรถได้จริงวันนี้นะครับผม
สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ความต้องการค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วรอรถค่อนข้างนานนะฮะกับรุ่น Space Cab 3.0S สีเทาลัมโบคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ ตกแต่งตามโปรโมชั่นที่ ลูกค้าอยาก นำไปใช้งานนะครับ กับโปรเน้นใช้งานนะครับ การตกแต่งรถคันนี้ก็ตามนี้นะฮะที่ผมพาเดินชมนะครับ ว่าการตกแต่ง คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วย โช้คอัพครับ คันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพกระบอกสีดำให้นะครับ ตอนนี้ก็คือโช้คอัพขาดตลาดนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีเป็นโทนสีดำ ให้นะครับก็ตกแต่งก็ค่อนข้างสวยนะครับ ใช้งานได้จริง ๆ เป็นอุปกรณ์เป็นมาตรฐานไปแล้วสำหรับการตกแต่งสำหรับที่นี่นะครับ กับสีเทาโดนแดดก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ ถ้าอยู่ในที่มืดก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งก็จะเป็นสีที่เป็น3มิติ กับล้อชุดนี้ก็เป็นล้อ TE37 หยอดแดงนะครับ รัดด้วยยาง 245 45 ฮะคันนี้กดหน้าลงมา นิ้วครึ่ง นะครับ ส่วนด้านหลังก็ใส่ซีรีส์275 40 นะครับ แล้วก็กดหลังลงมา 3 นิ้ว ก็เป็นทรงที่ใช้งานได้จริงครับ ไม่เตี้ยมากนะครับ เดินทางได้ไม่ต้องระวัง เยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าลูกค้าจะทำเดิมก็สามารถเอาสแลกเดิมใส่แล้วก็เอาก้อนออก กับทำเดิมได้เลยนะครับสำหรับทรงแบบนี้ ส่วนด้าน ท้ายก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ แล้วก็มีค้ำหลบป้าย และเน้นใช้งานก็มีกระบะ liner ให้นะครับสำหรับโปรนี้ ก็โปรที่ไว้สำหรับ วิ่งไปวิ่งงานใส่ของได้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรนี้นะครับ ก็ติดตั้งแก๊ปหลังคานะครับ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ก็เป็น อุปกรณ์ตกแต่งเป็นอ c เซสซอรี่นะครับ ที่เพิ่มเติม ส่วนด้านในก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ จอก็เป็นจอเดิมๆ มีวัดบูธให้1ตัวนะฮะตามโปรโมชั่น ก็ สมบูรณ์ครับสำหรับรุ่นนี้ที่เรารถค่อนข้างนานนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่ลูกค้ามองแล้วว่าคุ้มค่าที่สุดสำหรับการออกรถนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ความต้องการเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้ ถ้าสนใจนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เราคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้นะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่ฮะตอนนี้ผมมาส่งมอบรถยนต์นะฮะตอนนี้ผมอยู่แถวอำเภอท่าเรือนะครับ จังหวัด ใกล้ๆวัดสตืออันนี้ฮะตอนนี้ มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ กับรุ่น 3,000 S สีเทานะครับ กับโปรใช้เงินออกรถเพียงแค่ 59,000 บาท ส่งมอบถึงที่นะฮะเนี่ยฮะตอนนี้รถมาจอดถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ มีครับล้ออะไรอยู่ด้านหลังครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้ลูกค้าถูกใจก็พอแล้วรถนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับจะมา
เลี้ยวซ้ายประมาณ2 กิโล
ได้ครับ ขอบคุณครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ครับผม กับโปรโมชั่นนะฮะ 59,000 รับรถจบที่ ท่าเรือนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงนะครับ สำหรับเคสนี้ก็ bye bye ครับผม เดินทางกลับ กรุงเทพ ก่อนนะครับ bye bye ครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับลองพิจารณาจากในช่องดูได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆที่ เรานำเสนอก็เป็นโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับการันตีจากการส่งมอบรถยนต์มาไม่ต่ำกว่า200คันนะครับในช่องและก็ยังมีลูกค้าที่กำลังรอออกรถใหม่อยู่อีกจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ในช่องของ YouTube แล้วก็ ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้าไปสอบถามทักทายกันได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับว่าผมจะไป รีวิวรถรุ่นไหนไปส่งมอบรถที่ไหนลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ